โอเค เราพันยาฆ่าเชื้อโรคแล้วนะ อู้ฝันนี่ดูสิครับเครื่องพระชา
皆さんรู้ไหมครับฮิโรซาโนะกำลังเข้าไปไหนที่นี่นะครับตลาดกลางคายสองโยโกฮาม่าครับไฮไลท์ของตลาดที่นี่นะก็คือเขาว่าประมูล maguro นะครับดูสิครับคนที่ประมูลนะได้ยินเสียงไหม ภาษาไม่รู้เรื่อง ผมไม่เข้าใจครับแต่ว่าเขาแบบจริงจังมากเลยนะกำลังสู้กันอยู่ว่าเราเอา maguro ตัวนี้ ดูสิครับเนื้อโอ้โหสวยมากเลยนะครับมีไขมันสดไหมไม่ต้องพูดถึงเลยที่นี่ก็คือตลาดนะ
86 กิโล maguro เนี่ยฮะเขาก็แช่แข็งนะประมาณอุณหภูมิ-60 องศาเขาเป็นน้ำแข็งแล้วอะ maguro ที่สอบ77 กิโล
ไก่กำลังจะไปญี่ปุ่นนะฤดูหนาวนี่แหละ maguro เนี่ยอร่อยสุดครับโดนดูสิครับไปญี่ปุ่นก็ชิม maguro ชิมซาชิมิซูชิแล้วแต่คุณละกัน
すごい。